สวัสดีครับ พบกับผมเกื้อฟัลเกาอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟัลเกาเล่าเรื่อง อี พี ที่ สิบเจ็ด กันแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ปีนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่เจ็บไม่จน เฮงๆรวยๆกันทั่วหน้านะครับ โอเค เรากลับมาที่รายการของเรานะครับ โดยเรื่องเล่าที่ผมจะนำมาเล่าวันนี้นะครับ และเป็นคลิปแรกประจำปี นั่นก็คือเรื่องราวของอดีตกองหลังพันแกร่งแห่งทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาคนนั้นนั่นก็คือริโอเฟอร์ดินานด์นั่นเองนะครับ โดยเป็นเรื่องราวที่เจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาพูดเองว่าครั้งหนึ่งเนี่ยพี่แกเคยเมาแล้วลงไปเตะบอลในสนามนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกื้อฟัลเกาก่อนละกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ โดยเรื่องราวเรื่องนี้นั้นนะครับได้มีการบอกเล่าจากตัวของเฟอร์ดินานด์เองนะครับผ่านทาง The More Gilligan's Podcast ซึ่งพี่แกนะครับได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่สมัยพี่แกยังเป็นดาวรุ่งอยู่ที่ West Ham United อายุก็ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด โดยเกิดขึ้นในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าหกถึงหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยในตอนนั้นนะครับพี่แกเนี่ยบังเอิญได้รับโอกาสลงสนามกับชุดใหญ่เป็นนัดแรก เพราะในตอนนั้นนะครับเปาโลฟูเต้กองหน้าสัญชาติโปรตุเกสของเวสต์แฮมเนี่ยเกิดอาการงองแงที่เจ้าตัวนะครับไม่ได้สวมเสื้อเบอร์สิบลงสนามพี่เต้แกจึงไม่ยอมลงเล่นและเดินออกจากสนามขึ้นแท็กซี่กลับบ้านไปเฉยเลย ซึ่งในตอนนั้นเองนะครับพี่ลิโอของเราเนี่ยก็ไม่มีชื่อลงแข่งอยู่แล้ว แกเลยไปหาถอนที่บาร์ซึ่งแกก็สั่งบันดี้มาดื่ม ซึ่งเป็นเหล้าหมักผลไม้ที่คนอังกฤษเนี่ยชอบดื่มกัน และก็ตามด้วยโค้กไปอีกสามแก้ว ต้องบอกเลยว่าลิโอตอนนั้นเนี่ยโอ้โหสภาพเนี่ยฮะกำลังกึ่มๆเลย และในตอนนั้นเองนะครับก็มีคนมาบอกว่าลิโอนายต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วนะ เพราะมีชื่อแข่งกับอาร์เซนอล ซึ่งพอเฟอร์ดินานด์ได้ยินอย่างนั้นนะครับพี่แกเนี่ยก็ต้องวางแก้วลงและรีบไปที่ไฮบิวลี่ซึ่งตอนนั้นนะครับยังเป็นสนามเก่าของอาร์เซนอลอยู่ ซึ่งพอพี่แกไปถึงสนามเนี่ยเหล่าบรรดาเพื่อนๆนักเตะหลายคนก็ต่างถามว่าเฮ้ยมึงไหวหรือเปล่าวะลิโอ และพี่แกนะครับก็บอกว่าโอเคสบาย แต่ในใจพี่แกคือแบบกูไม่ไหวละ และพอพี่แกไปถึงนะครับแกก็ขึ้นไปบนม้านั่งสำรอง และรอเพื่อมีการเรียกใช้งาน และพี่แกนะครับยังบอกอีกว่าในตอนนั้นเนี่ยในใจแกเนี่ยไม่อยากลงสนามเลย เพราะว่ามึนมากได้แต่คิดว่าอย่าเรียกลงไปเลย สุดท้ายพี่แกก็ต้องลงไปจริงๆนะครับลงไปเล่น สิบห้า นาทีในช่วงท้ายเกม
เมาจนเซ เมาจนซึม ดื่มเอาดื่มเข้าไป เราคือใคร ใครคือเรา เมาจนนึกไม่ออก เมาจนนึกไม่ออก
และพอจบเกมนะครับก็เป็นฝั่งของเวสต์แฮมนะครับที่ต้องพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับแต่จริงๆในเวสต์แฮมเนี่ยก็โดนนำไปก่อนสองประตูอยู่แล้วก่อนที่เฟอร์ดินานด์จะลงไป และพอหลังจากจบเกมนะครับเฟอร์ดินานด์เนี่ยก็ต้องรีบกลับห้องและพักผ่อนโดยทันทีและนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวของนักเตะตำนานสุดยอดกองหลังแห่งยุคนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพี่แกเนี่ยก็ได้แจ้งเกิดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มตัวและก็แขวนสตั๊ดในปี สอ พันสิบห้า ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องราวที่สุดจริงนะครับเมาเหล้าแล้วเตะบอลเนี่ยโอ้โหแถมเป็นกองหลังด้วยดีนะครับเล่นแค่สิบห้านาทีถ้ามากกว่านั้นเนี่ยโอ้โหไม่อ้วกแตกก็อาจมีเตะขาฝั่งตรงข้ามหักกันบ้างแหละฮะแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของริโอเฟอร์ดินานด์ที่ครั้งหนึ่งเคยเมาหนักและลงไปเตะบอลเพื่อนๆเลยครับเคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่าที่เมาและไปเตะบอลถ้ามีคอมเมนต์มาคุยหน่อยละกันส่วนตัวผมนะครับเคยแค่แฮงก์แล้วไปเตะถ้าเมานะครับโอ้โหแค่เดินก็ไม่ไหวแล้วครับและก่อนจะจากกันไปนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกื้อฟัลเกาด้วยละกันนะครับผิดพลาดพูดผิดไปยังไงนะครับก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับต้องขอบอกกันเลยว่าเป็นการ comeback ทำคลิปในรอบ สี่ห้า เดือนได้นะครับอาจมีพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเกื้อฟัลเกานะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้ววันนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม
ไอ้เกื้อช่วงนี้กูว่างอ่ะมาช่วยทำไหม
นี่ไงช่องเกื้อฟัลเกา
เฮ้ยดีไงวะ
เขามีทั้งข้อมูลฟุตบอลเชิงลึกมีทั้งบล็อกเฮฮาแถมสอนเล่นเกมอีกด้วย
เฮ้ย เฮ้ยขนาดนั้นเลย
ไป subscribe
โอเคเพื่อน
แต่ระวังติดนะ
ไม่ติดไม่ติด
กูจะรอดู
จะไปแต่ว่าหิวข้าวไป
ไปดิไป ไหนมึงบอกไม่ติดไงวะ
กูไม่ติดกูแค่ดูตลอดแล้วเฉย
นี่แหละครับช่องเกื้อฟัลเกาถ้าใครชอบก็ไป subscribe กัน
บอกหน่อยรู้อยู่